คือสิ่งที่ครูสัญญาจะบอกเพื่อนๆและน้องๆนะคะ ก็คือไม่ยึดติดแล้วก็ เวลาที่มีคน เข้ามาดีลกับเราอยากจะมา ปฏิสัมพันธ์หรือเป็น มิตรภาพใหม่ๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูเราก็ต้องเช็คด้วยอะไรเงี้ยค่ะ เรา มันต้องเช็ค ระดับพลังงานแล้วก็ความเข้ากันได้ลึกๆหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งต้องดูเยอะนะคะ ทีนี้ ก็อยากให้ดูตรงนี้นะคะไม่อยากให้กังวลเรื่องของ คู่แท้ไม่แท้ทวินเฟลม ซึ่งตรงนี้น่ะเป็นอะไรที่เราไม่ได้กำหนดเองเพื่อนๆพอจะนึกภาพออกไหมคะฉะนั้นเวลาที่เราเนี่ย ใช้ชีวิตเนี่ยให้เราโฟกัสที่ตัวเรา แล้วก็ทำชีวิตให้เราดีพัฒนาตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะแล้วก็ทำภารกิจของเราไปใช้ชีวิตเราให้มีความสุขนะ